โปรแกรม Microsoft Word ในการทำงานนะคะ ทีนี้ในการทำงานในเรื่องของเอกสารหรือรายงานต่างๆนะคะ เราจะเคยได้ยินเป็นเบื้องต้นในเรื่องของการตั้งค่าหน้ากระดาษ ไม่ว่าจะเป็นด้านบน ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านล่างนะคะ ด้านบนนิ้วครึ่ง ด้านซ้ายนะคะ 1 นิ้วครึ่ง ด้านขวานิ้วหนึ่ง ด้านล่างนิ้วหนึ่ง เราคงเคยได้ยินการเซตค่าเอกสารพวกนี้มาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ในเบื้องต้นอาจารย์จะแนะนำคำสั่ง2คำสั่งนะคะคำสั่งแรกคือนะคะ การเซตค่าเอกสารพวกนี้มันจะมีหน่วยวัดที่เกี่ยวข้อง สังเกตหน่วยวัดที่เราพูดถึงกันมันเป็นหน่วยวัดคือนิ้วนะคะ เราดูได้ยังไงในเบื้องต้นให้ดูที่ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดระยะห่างระหว่างของตัวเลขเนี่ย ก็คือมีระยะห่างประมาณหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามันห่างกันก็คือหน่วยน่าจะเป็นนิ้วแหละนะคะ ไม้บรรทัดตรงนี้จะอยู่ที่มุมมองนะคะ หรือเมนูวิว เราสามารถซ่อนหรือแสดงไม้บรรทัดได้ แปลว่าถ้าเราไปใช้เครื่องที่อื่น แล้วเราไม่เห็นไม้บรรทัด เราสามารถไปที่วิวแล้วเอาเมาส์คลิกตรงนี้ค่ะ ให้เป็นเครื่องหมายถูก สถานะตรงนี้คือการแสดงไม้บรรทัด ถ้าเราจะซ่อนเราก็คลิกสังเกต ตอนนี้เราไม่มีไม้บรรทัดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะแสดงก็เอาเมาส์ไปคลิก นะคะ ไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่จะแนะนำในเบื้องต้นคือไฟล์ นะคะ แท็บเมนูไฟล์ คำสั่ง Options นะคะ Advanced นะคะ สังเกตนะคะแถบสีเทาๆตรงนี้ค่ะ คือแถบที่เป็นกลุ่มของคำสั่งที่เราสามารถเซตค่าได้ เราจะไปแถบที่เขียนว่า Display นะคะ ในบรรทัดที่2 ตรงนี้คือหน่วยวัด ซึ่งตอนนี้หน่วยวัดของเราเป็นนิ้วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะคะ เรากดลูกศรลง แล้วก็เปลี่ยนเป็นเซนติเมตร แล้วก็กดโอเค สังเกตไม้บรรทัดเห็นไหมคะ ตัวเลข1กับ2 ระยะห่างต่างจากเมื่อสักครู่นี้ สักครู่นี้มันเป็นนิ้วเนาะ อันนี้เป็นเซนติเมตรนะคะ มันมีผลอะไร มันมีผลตอนเราเซตค่าในการตั้งค่าหน้ากระดาษ เราจะไปเปลี่ยนหน่วยวัดระหว่างนิ้วกับเซนติเมตรนะคะ คราวนี้จนพาแอบไปดูนะคะ เวลาเราตั้งค่าหน้ากระดาษเราจะมาที่เพจ Layout แล้วก็มาที่ระยะขอบ สังเกตหน่วยจะเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ถึงพาเปลี่ยนหน่วยระหว่างนิ้วกับเซนติเมตร เราเปลี่ยนได้ยังไง มากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ File Options นะคะ Advanced นะคะ ไปที่แผ่นป้าย Display แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้หน่วยวัดเป็นนิ้วนะคะ แล้วก็โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากลับมาที่เพจ Layout อีกครั้งหนึ่งการตั้งค่าหน้ากระดาษ ระยะขอบของเราสังเกตสัญลักษณ์เป็นนิ้วเรียบร้อยแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเบื้องต้นที่เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้ เราไม่ต้อง แอบไปคิดว่า 1 นิ้วมันเท่ากับกี่เซนนะ เขาให้เซตระยะขอบด้านซ้าย 1 นิ้ว แล้วมันจะต้องไปเซตค่าเป็นกี่เซนติเมตร เราไม่ต้องคิดละ เราใช้วิธีการเปลี่ยนหน่วยวัด ซึ่งโดยปกติแล้วรูปแบบของเอกสารส่วนใหญ่แล้วหน่วยวัดจะเป็นนิ้ว นะคะ ถัดมาอาจจะแนะนำนะคะในส่วนของไอคอนนะคะ ที่คำสั่ง Home นะคะที่คำสั่ง Home ในส่วนนี้พวกเราคงคุ้นเคยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคัดลอกนะคะ ตัดวางนะคะ ในส่วนนี้ก็คือจัดการเกี่ยวกับแบบตัวอักษร ขนาดตัวอักษรนะคะ ตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้นะคะ การตกแต่งสีต่างๆ สิ่งที่อาจารย์จะแนะนำคือ2ไอคอนนี้นะคะ ไอคอนนี้มีประโยชน์เวลาที่เราทำเอกสารนะคะ เช่นสูตรทางเคมีนะคะอาจารย์ลองทดลองเนาะ CO นะคะ แล้วเราอยากจะได้ตัวห้อยเป็นเลข2ใช่ไหมคะ เราก็คลิกไอคอนตัวห้อย เคอร์เซอร์สังเกต มันจะลงมาต่ำนิดนึง เราก็กดเลข2นะคะ เราก็คลิกที่ไอคอนอีกครั้งหนึ่ง มันก็กลับสู่สถานะเดิม สามารถพิมพ์ได้ปกตินะคะ ลองอีกตัวหนึ่งนะคะ สูตรทางเคมีเช่น H เราอยากพิมพ์เลข2เป็นตัวห้อย เราก็คลิกที่ไอคอน สังเกตนะคะ เคอร์เซอร์มันจะลงมานิดนึงนะคะ ระยะ ของเคอร์เซอร์เลข2นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะพิมพ์ตัว O ต่อ เราต้องยกเลิกตัวนี้ก่อน ก็เลื่อนเมาส์ไปคลิก แล้วก็พิมพ์ตัว O อันนี้คือรูปแบบในการทำงานของตัวห้อย ส่วนตัวยกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ 4x ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นเราต้องการตัวอักษรที่มันสูงขึ้นกว่าตัว x ก็ใช้ไอคอนตัวนี้ค่ะ ตัวยก ก็เอาเมาส์คลิกนะคะ สังเกตระยะของเคอร์เซอร์จะสูงขึ้นมานิดนึง เราก็พิมพ์เลข2คราวนี้เราจะพิมพ์บวก ถ้าเราไม่ ยกเลิกสถานะตรงนี้ เครื่องหมายบวกของเรา มันก็จะเป็นตัวยกด้วย เพราะฉะนั้นเราก็คลิกยกเลิก บวกค่ะ 4x นะคะ บวก 6ก็แค่นี้แหละนะคะ สำหรับในส่วนนี้อาจารย์ก็แนะนำนะคะ ที่แผ่นป้าย Home นะคะ ก็จะมีไอคอนอยู่2ตัวในส่วนของแบบตัวอักษรก็คือตัวห้อยนะคะ ใช้สำหรับการพิมพ์สูตรนะคะ เคมีต่างๆ แล้วก็ตัวยกสำหรับการพิมพ์สมการทางคณิตศาสตร์นะคะ นอกจากนี้แล้วในแผ่นป้าย Home นะคะ อาจารย์ขอแนะนำในส่วนของตรงนี้ค่ะ Paragraph นะคะ ส่วนนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือ Bullet ก็คือสัญลักษณ์หน้าหัวข้อ เช่นตัวนี้แหละ อาจารย์ก็ใช้สัญลักษณ์หน้าหัวข้อนะคะ ตัวเลขลำดับนะคะ ซึ่ง2อันนี้เราดูกันในส่วนของโปรแกรม PowerPoint ไปแล้ว ว่ามันมีประโยชน์ในการใช้งานยังไงนะคะ ส่วนข้อความนะคะ เช่นข้อความตรงนี้มี3บรรทัดเนาะ ถ้าเราเอามาวางนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดระยะของตัวอักษรของเราได้ เช่น ต้องการให้ตัวอักษรของเราทั้งหมดชิดด้านซ้ายนะคะ อยู่กึ่งกลาง ชิดด้านขวา จัดกระจายมี2แบบค่ะ ภาษาไทยเราจะนิยมอันนี้ กระจายแบบไทย การจัดแบบกระจายก็คือด้านขวาตรงนี้ค่ะ มันจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการพิมพ์ของเราด้วยนะคะ มันมีผลกับการพิมพ์ด้วย ทำไมอาจารย์หนูจัดกระจายไม่ได้ล่ะ ทำไมด้านขวามือหนูไม่เท่ากันล่ะ แปลว่าเวลาหนูพิมพ์อะค่ะ หนูไม่ได้พิมพ์ต่อเนื่อง ให้โปรแกรมมันตัดบรรทัดเอง คือเวลาพิมพ์หนูพิมพ์ไปเรื่อยๆ หนูไม่ต้องกด enter เลย พิมพ์ไปเรื่อยๆ ให้โปรแกรมมันตัดบรรทัดใหม่เอง พิมพ์ไปเรื่อยๆได้เลยในหนึ่งย่อหน้า การทำแบบนี้เหมือนกับว่ามันเป็นเส้นเชือกที่ต่อเนื่องกัน หนูจะใช้ประโยชน์จากไอคอนนี้ได้ หรือจะจัดกระจายได้ ด้านขวาจะเท่ากัน แต่ถ้าหนูพิมพ์ไป หนูเห็นว่ามันจะหมดบรรทัดแล้วหนูกด enter มันเหมือนกับหนูตัดเส้นเชือกออก เพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์จากไอคอนนี้จะไม่สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นพื้นฐานนะคะ คราวนี้การใช้ไอคอนแบบนี้มีประโยชน์อะไร เช่น ถ้าเวลาเราจะตัดคำนะคะ เช่น ประโยคนี้สมมุตินะคะ เราจะตัดตรงนี้ลงมานะคะ เราสามารถเคาะ space bar นะคะ แล้วขวามือมันก็จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ของไอคอนตัวนี้ เวลาเราทำงานทำเอกสารบางครั้งเราต้องดูด้วยว่าการตัดคำนะคะ มันโอเคไหมอย่างเช่นตรงนี้นะคะ น่าจะไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จัดแบบกระจายตัวนี้นะคะ สังเกตขวามือมันเท่ากันใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์จะตัดคำนี้ลงบรรทัดใหม่อาจารย์เคาะ space bar นะคะ ขวามือมันก็ยังตรงกันอยู่ อันนี้คือส่วนที่ใช้นะคะไอคอนในการทำงาน แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงานนะคะ อันไหนที่หนูยังอาจารย์ทำแบบนี้ได้ด้วย หนูต้องใช้ประโยชน์ หนูก็เลื่อนดู